แม่คือฟ้าสุดกว้างใหญ่ ในพิภพ ลูกน้อยน้อมนบพระคุณแม่แผ่ไพศาล รักคุณแม่ มากมายเกินเปรียบปาน รักของแม่ยิ่งยาวนานกว่าสิ่งใด เพราะชีวิตของแม่มีแต่ รักลูก สายใยผูกมั่นคงไม่หวั่นไหว ค่าน้ำนมแม่กลานด้วยหัวใจ โลกเปลี่ยนไปใจแม่ไม่เปลี่ยนแปลง วาระนี้ เหล่าข้าพเจ้าซึ่งเป็นลูกๆของแม่ ได้เชิญคณะสวดมนต์สาธยายพระสูตร พระสูตรพระคัมภีร์ปิตุมาตาอานันทุลกตะเวทีสูตร เพื่อรำลึกบุญคุณของแม่ ที่ได้ทนุถนอมเลี้ยงแต่เล็กจนเติบใหญ่ ขออานิสงส์ของพระสูตรนี้ โปรดดวงวิญญาณของคุณแม่ฮั้วแซ่ชัว ไปสู่สุคติภพภูมิด้วยเถิด 木两
在中间，连桥高连桥人，连桥光连出头路，水在江桥后会红经，会红情经东光连，因这风福送桥来参，杨是帮好就好能能定，为有无钱这为正红，硬念王连大声就是，左南玉两会，江河水有灵是这桥，来菜是水光光该强，大声就是袂正香花目乌参山，阴这写是归阴国，当就起来啉，后就两人顶东方有鬼，丢会风这座，手接清夜成心来山，会风清净，望灵平地天声。来人啊！啊！听听听无。啊！会风过家，会风过家，听无咪。听风切水来飘走，飘走来我听我声，光节多天王记，天水在江为公为坤大南桥道是东江木两街。家业不该木两街，因为呀街好两街，为公街。因大家来是我我我可是有。光阴来跳动，心两如一为的木两心先生，心先给我木两桥的在呀，在给风两过来呀。两根将我为大队，刷脸金发红两木两东西呀，康康啊，心上给谁不懂啊？
Chiều xuôi giang hồi quang đi huế hung kia xua năng chung chia thì thao mừng quang đi đi tang siêu thô miệng chuối đi họ bên bò nam chư siêu thô siêu mê chung chia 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 xin thảo y chiêu mừng kẻ qua xì miệng chuối y tôi khó thì lại bỏ nam chi siêu thô chữ nang xì nương đi ghét qua tang sơ sai cha y chuối tung kỳ nam chữ xì thứ nàng tỏ ta tỏ xoay đuôi sam quan chữ hú sinh. Nàng xe xóa yo đuổi đi ai xuôi xa mà lo ôi chi có chia siêu chia chơi xiang xì tu chỉ mê tê bong xì đi siêu pu ca ue tê siêu mơ ue 为该开比赛家乡阳光，门记追为阳光好意，杨秀中心归处，俩主为红。一将当中发出，啊，我为主。两老为通头家父高给你哦一处，一经上上心机个将为。为南家耶家家错，开个家为在家奴才是咩大呀？来咧，静静就在。后光地水地外，行行路，当户爱太爱在家归怀太空望海花花多多多。是帮最好言心，吹歌可错人小天，这南不在无江苦，有能正在无江来。后月怀太是有路水白官袂成土包
ส่งให้ทีละถ้วยนะครับกินเป็นพิธีนะครับ แล้วส่งต่อมานะครับจิบนิดนึงก็ได้ครับ
会，的在有缘是心欢喜，也有欢喜也有
แล้วกินหลัง ยกมือ นี่ เหมือนกับดื่มเลือดนะครับ อันนี้ดื่มเลือด
悲，
น้ำแดงแทนเลือดครับหนึ่งถ้วยเปรียบเสมือนหนึ่งเดือนที่ท่านท้องประมาณ
头月怀太会朦胧，缘海会情激成海通，渺渺茫茫拄到无白。渐渐严格爱成功，三月怀太是成人影，一半欢喜是一半惊。会在怀太是南江女，男女讲是命生正，四月怀太是吉是人，一定有缘心头上，生男生女是天注定，男女长大无白当，五月怀太风男女，无金有缘大心情，三长福事地当分，生者归市点当算，六月怀太是六月窗，行环境受吹光端，为人行一点行后，后顺白某是本王，七月怀太是风起风，行日爱在白骨应玉光，吹星望口来是行多，养育正人见种种，不会坏才是红无心。日暝艰苦无到袂明，吹命黄金袂足烧，无惊平到这搭菜金，到尾坏菜双双转，一句一金来挂高灯，男女都是爱命人饲，有男有女正做情，十月怀才是十月满，可比大最好正规山，自从有缘古到无白，又有来到来古啊星光来喏，多年头。当这时就听起来，是句白咩人入来，过在生命过到何处？风风咪咪无毋知，无到放来听爱声，讲马先兄去拜老爷，
บางทีเขาจะนับสิบสิบเดือน จิบแตะๆก็ได้ครับแล้วส่ง ไม่เรียนเรียนแม่งนั่งสวย
用心托福的来保，阿手亏过这命应行，倒金又听对铃当，伊爱长头无工人，过去家己去个倒长，手爱剑敌地爱帮，爱伊出世就口爱爱，手起家多来更斋，斋金灯予你明白，有为啥这就包起来？无去行这个主主心，点米豆酒来请人，无亲请人来做师傅，今日是得着家好心来喏，多年头。一点压镜有结果，生得老实正了爱，日暝破得到放唔落，头毛个烧又烧水，为人白无得为心机，有往生得好囝儿，生得好囝就命艰苦，生得恶囝受灵地，生得男囝又金赛，生得女囝是又硬摆，金赛硬摆到这夜烧，跳到灵魂声啊听来来喏，多年头。一月两月手正苦，无手苦惊去一苦，日来甲惊恶百月，暝来点灯车呼，早会时会正恶惊，灵惊命工灵惊爹，灵惊ชูปีซิมกัง เล่งแกเล่งเจ้าเลยมาเตียโมเวลักไปสิเต็งยงมาองจูไม่เต่าสิวโคเล่าแต่พ่อเวเกียจูไม่ซื้อบ่ซิมจะปึงตัวสิวเท้าจิกเวกวยเวคือจิบจื้อเจแต่ชิงเจียก็คือคอยจื้อแช่พอชิงจอซาเลยคงเกียวอา กงทางสู้ไปสินแส เอาไปจับเวเจีย有理，แต่บ่กล้าจะออกลอยงีจุงตัวเก่งสจะออกคุยคือกุขอบัวเข้าเยียหัวกีจับเอ็ดยีเวยีออกถึงถึงทักสีจะเลยพอชิง น้ำเกียทักจุดปักบุงยีหนึ่งจือจำกลางออกช่วยจึงจับซาสีหวยสีจือเก้าแต่พ่อหัวอีต่อสินเท้าจอนางเกียยีเตียเกียเฮาแต่พ่อเจ็กเซลตัวโกเล่าจับโงละเวเกียอีตัวน้ำหงลึงเกบ่สิมมัว ลึงจือจานางอีเกชุน้ำเกียชูคุเลเก่งกงปัวจับชิกก้อยไว้ได้ชูเสกหูเสกหูหยิบลายดีเกบูตัวเก่งชูปีซิมกัง ไล่เก่งกงปัวกังยีหูจับเข้ายีจับจูเสนำสูงแต่บอกว่าอีเสียบาบุงสีแดงจงจงเจเตกวางละช่วยเจอกลางอาบวงสูงไอ้มออาเนียทอ กายว่าแกงคำคำห้วยบ่อเจียห้วยซิมเปียกำบ่ชิงอูตัวกิมยิงสัวสัวติเชงเจงเซงอาเทียงไอ อาเนียทอ กายว่าแก่ความหวังเอไหลเวจออูชิวเจ็บเวตีชิวจิบเมียเฮียกังบ่ลอยลอยแรงเชงเจงเจียสายเทีย อาเนียทอ 光阴来到会空飞，光给会空昂哩哩，就归是我是清净吹水灵清净洁在天啊尼呀头。เอาจือเอาหนึ่งเจ็ดจะหนุ่ยขี้ไล่ไล่ถอยบ่อหงยังเวหงชัยยังคือบ่ชิงตีไล่คือใส่เองใส่เองศกคือแสงอาเทียงไอ อาเนียทอ เอปายาเอเตยาใจ ยา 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 เอ ยา ยา เอ มา ยา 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 เอ ยา ยา เอ ยา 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 ยา
แต่ทีนี้นะครับขึ้นเลยขึ้นเลย เราพักทานน้ำแป๊บนึงครับพักทานน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวได้มาทานนี้นะครับ